ครับพี่สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับท่านตามที่ท่านขอมานะครับ ดูอิเน็กหัวแคมเล่มนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับดูครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม ครับผม กว้าง สองจุดสาม ครับ ตัวโคนนี้ หนึ่งจุดแปด นะครับผม ดูสันนะครับ สันนี่เจ็ดมิลไล่ปลายครับผม ดูด้ามนะครับ เป็นไม้พยุงครับผม ตามที่พี่ขอมานั่นแหละครับ จัดส่งให้พรุ่งนี้เช้านะครับ ทั้งสองเล่มเลยนะครับพี่ เดี๋ยวทดสอบความคมให้ดูนะครับ นะครับ จัดส่งให้พรุ่งนี้เช้านะครับพี่ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ